โอเคครับถึงแล้วครับเป็นบ้านสวนนะโอ้บรรยากาศร่มรื่นดีเป็นยี่ห้อที่เก่าขวัญครับบริเวณนี้มีความชื้นสูงมากใกล้ครัวใกล้ห้องน้ำทีเด็ดเลยความชื้นจากน้ำทิ้งจากส้วมดูครับมันจะเกิดอะไรกับ แอล จี ตัวนี้ไหมเพราะว่า แอล จี ตัวนี้คือซูเปอร์ฮีโร่ของเราใช่หรือเปล่าเห็นแวบๆลุ้นกันใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า แม่นมอใช่ไหมว่าใช่ว่ะใช่ครับมองนี้ละสามจุดนะหนึ่งสองสามอ่าสามจุดน้ำมันคอมชัดเจนมันเป็นแอร์ในตำนานอยู่แล้วตอนนี้มันมีห้องพักอยู่แถวนู้นนะลูกค้าไม่ได้ใช้งานแล้วไม่ไปถอดเอาคอยร้อนจากฝั่งนู้นมาใส่เลยถึงหน้าห้องแล้วก็ ราคาขึ้นปึ่ง จากเด้อตัวนี้สงสัยจะเอาไปด้วยไม่ได้แล้วครับมีคนมาถอดน็อตทิ้งไว้ก็อยู่อย่างเงี้ยเปิดมาไม่มีชุดโครงพัดลมชุดขับคอมเพรสเซอร์ไม่มีดูตัวอื่นดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่าเปิดแอร์ลองดูแอร์ตัวนี้ตัวที่คอยร้อนดีแต่ละตัว ถึงผงาตกใจอะไรเนี่ยอยู่นี่ป่าอยู่นั่นบอดหายโดนล้วงไปแล้วอ่ะ ลูกพี่กูมีอนาคอนด้าเข้ามาอยู่นี่มันแอร์ผีสิงนี่วะโอ้ยเอาอะไรได้เลยนะกูไปเจอกันช้าไปเสียใจด้วยมึงเป็นสุสานไปแล้ว โอ้ยลาก่อนกูไปห้องอื่นก่อน ตัวนี้ก็โอ้โหเอาชิบหาย ปลวกปลวกข้างบนแตกไปแล้วอะไรก็ไม่รู้นะหนูแท้หาเรื่องไงไปเอาตัวนู้นแหละทิ้งน้ำยาเอาน้ำยาเราเติมดีกว่าก็เรียบร้อยเปลี่ยนคอยร้อนให้ใหม่นะครับแว็กเติมน้ำยาทำแฟร์ใหม่ ส่งงานครับผม